ความเคลื่อนไหวล่าสุดออกมานะคะจากการพยายามที่จะเดินหน้าเอาผิดกลุ่มคนที่เป็นแฟนบอลแล้วไปจุดพลุแฟร์สีแดงบริเวณในสนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะในขณะที่มีการแข่งขันฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิ คัพ 2016 เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ครับ เริ่มต้นในเรื่องนี้แหละครับที่กลายเป็นประเด็นนะถึงแม้ว่าเกมจบแล้วเรารู้แล้วว่าเราเป็นแชมป์นะครับสำหรับ
ค่ะ
AFF Suzuki การแข่งขัน เอเอฟเอฟ ซูซูกิ คัพนะฮะแต่ในช่วงของท้ายเกมพอเรารู้ว่าเราเป็นแชมป์เนี่ยปรากฏว่ามีกองเชียร์กลุ่มหนึ่งฮะจากฝั่งอัฒจันทร์ด้านหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันมีการจุดพลุนะฮะเป็น พลุสีแดงแล้วภาพนี้มันก็ปรากฏออกมาตามสื่อแล้วก็ หลุดออกไปตอนถ่ายทอดสดด้วยฮะประเด็นนี้แหละฮะที่ทำให้ มีหลายคนกังวลกันว่าเอ๊ะมันผิดกฎและอาจจะทำให้ทางสมาคมฟุตบอลของเราโดนลงโทษไหมแล้วถ้าสมมุติว่าโดนลงโทษจริงๆเนี่ยบทลงโทษมันจะหนักขนาดไหนถึงขั้นต้องตัดสิทธิ์หรือเปล่าหรือถ้ามีการแข่งขันเกิดขึ้นทีมชาติไทยลงจะถูกห้ามกองเชียร์ของทีมชาติไทยเนี่ยเข้าไปเชียร์หรือเปล่าเพราะว่าตามกฎเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดชัดเจนนะ
ค่ะ
และที่สำคัญคือก็เป็นบทพิสูจน์ฝีมือของสมาคมด้วยเพราะว่า 1ก่อนที่จะเข้าไปสนามเนี่ยต้องมีการตรวจตราต่างๆล่าสุดนะฮะเรื่องของการเอาผิดนะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรสั่งการไปครับยังสน.หัวหมากนะฮะให้ดำเนินคดีกับผู้ที่นำพลุเข้าไปจุดในสนามการแข่งขันนะครับโดย ช่วงหนึ่งทางพลตำรวจโทสานิตบอกว่าภาพที่เห็น มันถูกส่งต่อไปในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ในขณะนี้ฮะสั่งการให้พันตำรวจเอกสรายุทธจุนวัฒน์ผู้กำกับการสน.หัวหมากครับลงไปสืบสวนสอบสวนแล้วก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานกลุ่มคนที่จุดพลุแฟร์ในสนามราชมังคลาเมื่อวานที่ผ่านมานะถ้าเกิดดูตามภาพจะเห็นว่าบางส่วนก็ เรียกว่าใช้ผ้าสีดำปิดบังใบหน้าถึงแม้ว่าจะมีการซูมเข้าไปเนี่ยบางคนอาจจะเห็นชัดบางคนก็อาจจะไม่เห็นโครงหน้าเลย
ค่ะ ซึ่งจากการสืบสวนเบื้องต้น
ครับ
ก็ทราบมานะคะว่ากลุ่มกองเชียร์ได้มีการแอบนำอุปกรณ์เชียร์ชนิดนี้เข้ามาในสนามทีนี้หลังจากเกิดการแข่งขันขึ้นแล้วก็นำเอามาจุดค่ะส่วนวัตถุประสงค์ของการกระทำนี้ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าเป็นการจงใจดิสเครดิตทำลายภาพลักษณ์และก็ชื่อเสียงของสมาคมฟุตบอลไทยหรือเปล่าเพราะว่ากลุ่มนี้มักจะมีปัญหาในระหว่างการเชียร์กับทีมต่างๆทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในและนอกสนามเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งภาพถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ข้อมูลต่างๆในโลกโซเชียลที่มีการโพสต์เอาไว้ก่อนการแข่งขันไว้เป็นพยานหลักฐานแล้วนะคะซึ่งผู้ก่อเหตุบางคนก็มีการใช้ผ้าเพื่อปกปิดใบหน้าเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ค่ะซึ่งถ้าหากระบุได้นะคะว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครก็จะออกหมายเรียกมาให้การกับทางเจ้าหน้าที่ต่อไปค่ะ
คือดูจากภาพในโซเชียลมีเดียบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของแฟนบอลกลุ่มนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะคือเตรียมพลุมาแล้วก็เตรียมผ้าสำหรับปิดบังใบหน้ามาเนี่ยอันนี้เจตนาชัดเจนหรือเปล่าที่ต้องการจะเอาพลุไปจุดแล้วก็มีเจตนาหรือเปล่าเพื่อไม่ให้คนจำหน้าได้นี่แหละฮะกลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันในโซเชียลมีเดียนะฮะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ซาวเสียงดูก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มองว่าเป็นการกระทำที่อาจจะไม่ควรเพราะว่าระเบียบก็บอกไว้แล้วว่าห้ามจุดพลุในสนาม
ค่ะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะต้องเดินหน้าสืบสวนต่อไปนะคะ